Hi everyone, Eve is my name. You can call me Teacher Eve. Today we're going to learn about culture in ตะเคียนเตี้ย สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนของคุณครูอีฟนะคะ วันนี้คุณครูอีฟก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมในชุมชนตะเคียนเตี้ยของเรา และวันนี้คุณครูอีฟก็มีคุณครูผู้ช่วยที่จะมาช่วยสอน อยากรู้จักกันไหมเอ่ย ถ้าอยากรู้จักไปฟังกันเลยค่ะ ชุมชนบ้านตะเคียนเตี้ย ชุมชนเล็กๆที่มีเรื่องราววิถีชีวิต และวัฒนธรรมน่าสนใจให้ค้นหา ให้ความสำคัญกับธรรมชาติ ภูมิปัญญาท้องถิ่น และยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต ทุกวันนี้ชุมชนมีความเข้มแข็ง ร่วมใจกันแบ่งปันความรู้ให้นักท่องเที่ยว โดยมีการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ และกิจกรรมน่าสนุกมากมาย ที่ทำให้เห็นถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรท้องถิ่น ทั้งยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริง ไม่ว่าจะเป็นการนวดกัวซา งานฝีมือทำพวงมโหตร ปั่นจักรยานชมสวนเกษตรอินทรีย์ สวนมะพร้าว เรียนรู้การทำขนมไทยจากมะพร้าว ชิมกาแฟมะพร้าว แกงไก่กะลาสูตรพิเศษ และเยี่ยมชมของโบราณทรงคุณค่า บนพิพิธภัณฑ์บ้านร้อยเสา ที่ถ่ายทอดตัวอย่างวิถีชีวิตเรียบง่ายแต่งดงาม ของคนสมัยก่อน ให้คนรุ่นใหม่ได้เห็นและเรียนรู้
ขอบคุณข้อมูลและภาพสวยๆจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ขอบคุณค่ะ
A small community with interesting stories, lifestyles, and cultures to discover. Focus on nature, local wisdom, and adhere to the principles of sufficiency. Economy in life. Today, the community is strong. Together to share knowledge with tourists, many learning centers and fun activities have been established that highlight the importance of preserving local resources. It can also be applied in real applications such as a gua sha massage, handicrafts to make wreaths, cycle through organic farms, coconut groves, and learn how to make Thai desserts from coconuts. Coconut coffee tasting, chicken kala curry, and visit valuable antiques at Ban Roi Sao Museum, which conveys an example of the simple but beautiful lifestyle of the old people for the new generation to see and learn.
Thank you, Teacher Dan. You are so helpful. ขอบคุณ Teacher Dan มาก ๆ เลยนะคะ ช่วยครูอีฟได้แบบมาก ๆ เลยนะคะ บทความที่ Teacher Dan ได้กล่าวไปนะคะ ชุมชนตะเคียนเตี้ยของเราเนี่ย นักเรียนก็นำความรู้ที่ได้รับเนี่ยไปฝึกอ่านนะคะ แล้วก็แปลความหมายนะคะของประโยคนะคะ ก็จะมีคำไหนที่น่าสนใจนะคะคำไหนที่อ่านยากนะคะ นักเรียนก็สามารถบันทึกลงในใบกิจกรรมของเราเลย แล้วก็ฝึกอ่านออกเสียงกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ Teacher Dan มากๆ แล้วก็ฝากการทำกิจกรรมให้คุณครูด้วย ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ